มา JMD เจอกับอเวกรอบแรกอีกแล้วนะฮะคู่เดือดคู่ดีคู่เด็ดคู่ดวง ดูมันไปกูขอไป เล่นแก๊งก่อน เดี๋ยวเล่นวิหกวอลแรกเล่นไม่เป็น ปรับ ปันรักแมว ก็อดซิลล่า ภาษีเจภาษีอเวกดีกว่านะครับตอนนี้เพราะว่าอเวกตึงนะตอนนี้ตึงจัดของโหดสัตว์ด้วย แต่ก็สูสีอยู่เล่นได้ดีอยู่คู่ ปัดรักแมววิ่งชนเต็มหลอด ตาจานี่รอดูตัวลั่นเนื้อของโคตรแรง ของแชมป์ลั่นลั่น ตาจาเมื่อไหร่จะไปวะน้องอยากเห็นแล้วเนี่ย หลอดไปพันรักแมว ดูตกครับเฟลบ็อกตงบ็อกตงบ็อกตงปากกระพงบ็อกซิ่งบ็อกตงปากกระพงบ็อกเซิง นี่ราชามาแล้วตัวลั่น ชีแบนหน้าเก็บดูดมาเตะน้องเมื่อกี้ เตะแม่นด้วยเฮีย สูสีว่ะเฮีย ไอ้ถูกวิหกว่าโดนยกแล้ว วิหกเกินจัดไอ้เหี้ยตอนนี้ เฮียมีแวะมาช่วยเพื่อนเคลียร์ด้วยราชาเวอร์จัดเฮียนักแข่งจัด ไปแล้วราชาเข้าระยะประจำการเลยนะเนี่ย อี โอ้โหหมดหลอดไอ้เหี้ย ขนาดอีไกลๆแม่งโคตรแรงไอ้เหี้ยตี damage 400กว่าแน่นอน เวอร์จัด นาเดียซัด โอ้โห เฮ้ย เหี้ยแต่ละตัวต้องตีนนี่เหี้ย เวอร์จัด โคตรแรงเลยเหี้ยนาเดีย กันติ่งเต็มหลอด เอ้ามันเต็มหลอดอยู่แล้วมันยืนชิดกำแพงมาอีกวะ ราชามาแล้วมาแล้ว เวลวอล์กกิ้งดูสวยไก่แหลมสิงหมดหลอดศาสตร์ เหี้ยสูสีนะทำเป็นเล่นแค่ยังเปิดไม่ได้ JMD ยังเปิดไม่ได้ อ้าวโดนทุบโดนดูดอย่างนี้ ราชาไปตัวแรงสุด ลุมดูดราจากันนี่อ่ะ <laughs> ดูดตกกันกระจายเอ้าเวลบ็อกซิ่งเอาหล่นง่ายจังเอ้า เรียบร้อย ที่ เตรียมจะแตก เหล่าล่างฟรีอีกเอา เกมบุกเข้ากันไม่ได้เลยอะเกมบุกเกมดีอะเกมรับเล่นกันดีแล้วนะ เออทางเกมหน่อยดาบยกมานาเต็มเนี่ยพาเพื่อนเข้าหน่อย หมดหลอดอีก <laughs> เหี้ย ยุทธวันโดนดูดิกหมดอีก ฮะถ้าหักบวก10ด้วยเหรอวะเคเคเวอร์จัดเอาดูดลน เดี๋ยวบ็อกซิ่งดูดเอาดูดขึ้น โดนดูดหมดอีกเอา วน ตีแปดเต็มหลอดยังไงครับ เลยเฮียเลยป้ายโอ้โหโดนยกอีกไม่แตกว่ะ ไอเบลเปิดบนให้ได้ โอ้ย พลิกได้เนี่ยทำเป็นเล่นเฮีย ตาจะตาย เอาทุกตก เอาวิ่งไต่ก็เรียบร้อยหมดหลอด ไม่มีดูดเล่นหรอวะฝั่งนั้น มีแค่เรียวกะ เรียบร้อยวิ่งมาสไลด์เหรอดูตกอีกแล้ว ทำไมเพชรไม่เคลียร์ผลมาเมื่อกี้ โอ้ยล้วงสวยจัดไอ้เหี้ย กาลาล้วงหมดเลยเหี้ยหมดบ่อเลยดูดเอ้าดูดหายอีกเอ้า อีแบทอีดิ เก็บดูดฮะอีแบทไม่เก็บดูดแล้วเตะอ่ะ เอา น่าเก็บดูดเอ้าเสียดูดฟรีเลย เมื่อกี้ทุบเขาได้น่าเก็บดูดแล้วเตะ เรียบร้อย JMD ไม่มีดูดแล้วทำไงอ่ะทีเนี้ย เอาไม่เอาดูดกลับอีก เฮ้ยถ้าดันออกอีกนิดนึงไม่ตายนะความรักแมว ราชามาแล้วตัวลั่น ไม่มีดูดแล้วแบงค์ไม่ต้องกลัว ไป เต็มหลอดไม่มีดูดเล่นยากแล้ว JMD แพ้แล้วถ้าไม่มีดูด รักแมวทีเราเป็นหลอดเลยเหี้ยมาแล้วไก่แหลมสิงตัวแรง หนึ่งดอก สองดอกสามดอกเหี้ย ราชาเต็มหลอดตลอดเลยเหี้ย ฮะ อีจูโด อะไรวะน่ะ โจรอีกแล้วเลียวกา เราเปิดจัดอีนน ได้ดูดกลับอีกแล้ว ราชาปิดแล้วมั้งกูว่าชุดเนี่ย แตก100 เปอร์สองตัวนี้หลุดและโล่งด้วย หนึ่ง สองแตก โอ้เหี้ย โอ้โหสัตว์